สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะป สามทับสองและป สามทับสามนะคะ วันนี้ครูเป้จะพานักเรียนนะคะ มาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง นะคะ ในหัวข้อที่ หก หัวข้อที่ เจ็ด หัวข้อที่ แปด และก็บันทึกสรุปความเข้าใจกันนะคะ ตามครูเป้ไปทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะ ค่ะเด็กๆให้เปิดหนังสือวิชาภาษาไทยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ เปิดในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ นักเรียนดูหัวข้อที่ หก ตามครูเป้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำที่มีตัวการันต์ตามความหมายที่กำหนดนะคะ ในหัวข้อที่ หก มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ฝั่งซ้ายมือให้เราเติมนะคะคำที่มีตัวการันต์นะคะ ฝั่ง ขวามือนะคะ จะเป็นความหมายนะคะ อันแรกเลยความหมายข้อที่หนึ่งคือธงชาติไทย หัวข้อที่สองพระเจ้าแผ่นดิน หัวข้อที่สามเทศกาลขึ้นปีใหม่ของไทย หัวข้อที่สี่โลกของเทวดาเมืองฟ้า หัวข้อที่ห้าจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือ หัวข้อที่หกดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง หัวข้อที่เจ็ดแปลกประหลาดนะคะ หัวข้อที่แปด เจ็ดวัน หัวข้อที่เก้าดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง หัวข้อที่สิบศิลปะการแสดงพื้นเมืองอย่างหนึ่งของภาคใต้ ทีนี้ครูเป้จะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ในหัวข้อที่ หัวข้อที่สามนะคะ นักเรียนนะดูนะเทศกาลขึ้นปีใหม่ของไทยคือนะคะสงกรานต์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่หกนะคะ ดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองคือดาวฤกษ์นะคะ ต่อไปหัวข้อที่เก้านะคะ ที่ครูเป้ยกตัวอย่าง ดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองคือดาวเคราะห์นะคะ ให้นักเรียนเติมแบบนี้นะคะ ก็คืออ่านความหมายที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ แล้วก็เรามาเติมฝั่งทางซ้ายมือนะคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ ดูต่อดูตามตัวอย่างที่ครูเป้ทำให้ดูนะคะ ค่ะนักเรียนเรายังอยู่ในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด กันอยู่นะคะ เรามาดูหัวข้อที่เจ็ดกันต่อเลยนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำในวงเล็บเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ในหัวข้อที่เจ็ดมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง เด็กดีต้องมีความซื่อ ที่เขาเว้นช่องให้เราเติมนะคะ เราต้องเอาคำที่อยู่ในวงเล็บนะมาเติมใส่นะคะ ต่อตนเองและผู้อื่นนะคะ คำในวงเล็บอ่านว่าสัตว์ที่เป็น บอแหวนกะลันแล้วก็ยอยักษ์กะลันนะคะ หัวข้อที่สองเว้นว่างไว้ให้เราเติมนะคะ เลขข้อนี้ฉันทำได้สบายมาก ในวงเล็บอ่านว่าโจทย์ โจทย์ที่เป็นยอยักษ์กะลันกับโจทย์ที่เป็นกอไก่กะลันนะคะ หัวข้อที่สามนะคะ รัชกาลที่เก้าเสด็จขึ้นครองราชย์เว้นไว้ในพศสองพันสี สี่ร้อยแปดสิบเก้า ในวงเล็บกับคำว่าราชนะคะ ก็ที่เป็นชอช้างแล้วก็เป็นยอยักษ์การันนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ การกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นเหตุเว้นไว้สำคัญที่คนไทยควรจดจำก็เป็นคำว่าการนะคะ การที่เป็นนอหนูการันกับการที่เป็นนอเนนการันนะคะ ข้อที่ห้า ลูกแล้วก็เว้นช่องว่างไว้ ควรเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ ในวงเล็บก็เป็นคำว่าศิษย์นะคะ ศิษย์ที่เป็นยอยักษ์การันกับศิษย์ที่เป็นทอทงนะคะการันนะคะ ทีนี้ครูเป้จะยกตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนดูตรง ในหัวข้อ ที่ สามนะคะ รัชกาลที่เก้าเสด็จขึ้นครองราชย์ตรงนี้นะคะ เป็นช่องว่างไว้นะคะ ในพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คำที่อยู่ในวงเล็บคำว่าราชที่เป็นชอช้างนะคะ แล้วก็ยอยักษ์การัน นักเรียนจะเติมเอาตัวไหนมาเติมคะ ที่เป็นชอช้างหรือเป็นยอยักษ์การันนะคะ นักเรียนคิดว่าอันไหนคะ พอจะเดาได้ไหม พอจะตอบได้ไหมคะ อ่านะคะ เดี๋ยวครูเป้เฉลยให้นะคะ ในข้อที่สามก็คือคำนี้เราจะต้องเติมเอาคำที่มียอยักษ์นะคะ เป็นตัวการันมาใส่นะคะ ได้ไหมคะ ทำได้นะคะ เด็กๆน่าจะทำได้อยู่นะคะ ค่ะนักเรียนให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ แปดสิบสอง ต่อกันเลยนะคะ ในหัวข้อที่แปดนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะคะ เอามาเขียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คำละสองครั้งนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะคะ ครูเป้ยกตัวอย่างคำว่าอุโมงค์นะคะ คำต่อไปก็เขียนคำว่า อุโมงค์เหมือนกันนะคะ ส่วนข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ และข้อห้านะคะ ให้นักเรียนหาคำมาเติมเองนะคะ มาดูกันนะคะ บันทึกสรุปความเข้าใจจะมีแผนผังนะคะ คำที่มีตัวการันนะคะ ให้นักเรียนเอาคำที่สรุปที่ครูเป้เคยสอนในคลิปมาค่ะ สรุปตรงนั้นเอามาเติมใส่ตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนย้อนไปดูคลิปที่ครูเป้สอนในวัน พฤหัสที่แล้วนะคะ สามารถที่จะเอามาเติมในแผนผังตรงนี้ได้นะคะ ครูเป้จะยกตัวอย่าง คำนี้นะคะ คือมีอะไรคะ เป็นตัวกำกับอยู่ก็คือมีไม้ทันตคาตนะคะ เป็น กำกับนะคะ ส่วนคำที่เป็นตัวการันนะคะ ตัวการันจะไม่ แล้วก็ตัวการันมีทั้งตัวเดียว สองตัวและให้นักเรียนเติมเองนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆนะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถย้อนไปดูคลิปได้เลยนะคะ มันก็จะมีคำตอบให้เรามาเติมตรงนี้ได้นะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ เด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถส่งงานได้เลยนะคะ ส่วนคนที่ค้างงานอยู่นะคะ ก็ ทำส่งได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเหลืออีกแค่ สาม สัปดาห์ก็จะจบการสอนแล้วนะคะครูเป้ก็จะได้รวบรวมคะแนน เก็บให้คะแนนตัดเกรดให้นักเรียนนะคะ อย่าลืมส่งงานกันนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ จบการอสอนนะคะ การทำแบบฝึกหัดนะคะเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในวันพฤหัสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ